ได้เลย มาลองเขียนบทนำ เนื้อเรื่องสรุปและข้อคิดสำหรับเยาวชนจากอนิเมะเรื่อง World of Immortal ชางเชงเจี้ย ตอนที่ สิบ ให้น่าสนใจกันเถอะ บทนำ เกาะมังกรสถานที่ลึกลับที่เต็มไปด้วยอันตรายและปริศนา เหล่าผู้ฝึกตนจากทั่วทุกสารทิศต่างมุ่งหน้ามาที่นี่เพื่อตามหาสมบัติวิเศษและหนทางสู่ความเป็นอมตะ แต่มีเพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่จะรอดชีวิตกลับไป ในตอนนี้เซียวเฉินชายหนุ่มผู้โชคร้ายที่ถูกพลังลึกลับผนึกไว้ ได้เผชิญหน้ากับความท้าทายครั้งใหม่ เมื่อเขาบังเอิญเข้าไปในหุบเขายักษ์ต้นไม้ สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ซ่อนความลับอันยิ่งใหญ่เอาไว้ เซียวเฉินจะเอาตัวรอดจากอันตรายครั้งนี้ไปได้อย่างไร และเขาจะได้พบกับเคอเคอร์สหายตัวน้อยที่จะร่วมผจญภัยไปด้วยกัน มาร่วมลุ้นและตื่นเต้นไปกับตอนที่ สิบ ของ World of Immortal กันเถอะ เนื้อเรื่องย่อ ในตอนนี้เซียวเฉินได้หลบหนีการตามล่าและบังเอิญเข้าไปในหุบเขายักษ์ต้นไม้ สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ผู้นำเผ่าต้นไม้กำลังบำเพ็ญเพียรเพื่อฟื้นคืนพลัง ที่นั่นเซียวเฉินได้พบกับเคอเคอร์สัตว์วิเศษตัวน้อยที่ดูเหมือนจะผูกพันกับต้นไม้วิเศษ และบังเอิญไปขโมยน้ำทิพย์แห่งชีวิตเข้า ทำให้ผู้นำเผ่าต้นไม้ที่กำลังบาดเจ็บตื่นขึ้นและโกรธแค้น ขณะเดียวกันกลุ่มพันธมิตรระหว่างหุบเขายักษ์ต้นไม้และสำนักผีดิบก็ได้ก่อตั้งขึ้นอย่างเป็นทางการ โดยมีเป้าหมายเพื่อตามหาราชามังกรและหาทางออกจากเกาะ แต่เบื้องหลังการรวมตัวครั้งนี้ กลับมีแผนการร้ายซ่อนอยู่ เซียวเฉินที่หนีรอดมาได้ได้รับน้ำทิพย์แห่งชีวิตมาช่วยชีวิตสหาย และได้เคอเคอมาเป็นเพื่อนร่วมทาง แต่เขาก็ต้องตกเป็นเป้าหมายของเผ่าต้นไม้ที่ต้องการชิงผลึกแห่งชีวิตคืน สรุป ตอนนี้เผยให้เห็นถึงความลับของหุบเขายักษ์ต้นไม้และพลังของผู้นำเผ่า การก่อตั้งพันธมิตรที่เต็มไปด้วยเล่ห์เหลี่ยม และการเริ่มต้นการผจญภัยครั้งใหม่ของเซียวเฉินกับเคอเคอร์ เซียวเฉินต้องเผชิญกับอันตรายรอบด้าน ทั้งจากศัตรูที่ตามล่าและจากเผ่าต้นไม้ที่ต้องการเอาชีวิตเขา การผจญภัยที่เต็มไปด้วยความตื่นเต้น เร้าใจและอันตรายกำลังรอพวกเขาอยู่ ข้อคิดสำหรับเยาวชน มิตรภาพและความร่วมมือ แม้จะเผชิญกับความยากลำบาก แต่เซียวเฉินก็ได้รับความช่วยเหลือจากสหาย และได้พบกับมิตรภาพใหม่กับเคอเคอร์ แสดงให้เห็นถึงความสำคัญของมิตรภาพและความร่วมมือในการฝ่าฟันอุปสรรค ความกล้าหาญและการเผชิญหน้ากับความกลัว เซียวเฉินเผชิญหน้ากับอันตรายมากมาย แต่เขาก็ไม่ย่อท้อและต่อสู้เพื่อเอาชีวิตรอดและช่วยเหลือผู้อื่น สอนให้เรากล้าหาญและเผชิญหน้ากับความกลัว การให้อภัยและการเริ่มต้นใหม่ แม้ว่าเซียวเฉินจะขโมยน้ำทิพย์ แต่เขาก็ทำไปเพื่อช่วยเหลือผู้อื่น การที่เคอเคอเลือกที่จะติดตามเซียวเฉิน แสดงให้เห็นถึงการให้อภัยและการเริ่มต้นมิตรภาพครั้งใหม่ อย่าตัดสินคนจากภายนอก เคอเคอถึงแม้จะดูตัวเล็กน่ารัก แต่ก็มีพลังพิเศษที่น่าทึ่งแสดงให้เห็นว่าเราไม่ควรตัดสินคนจากรูปลักษณ์ภายนอก ความโลภนำมาซึ่งความพินาศ การกระทำของผู้นำเผ่าต้นไม้แสดงให้เห็นว่า ความโลภและความต้องการพลังอำนาจ อาจนำมาซึ่งความสูญเสียและทำร้ายทั้งตนเองและผู้อื่น หวังว่าบทนำ เนื้อเรื่องสรุปและข้อคิดเหล่านี้จะช่วยให้น้องๆเข้าใจและสนุกกับอนิเมะเรื่อง World of Immortal ชางเชงเจี้ย ตอนที่ สิบ มากขึ้นนะ